สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ อยู่กับลูกอีสานอีกคือเก่านะครับผม ไปได้พี่ กินข้าวบ่ <laughs> อยู่กับลูกอีสานคือเก่านะครับผม มื้อนี้จะพามาเบิ่ง <coughs> เฒ่าแก่สั่งหัวหน้าเพิ่นมาปั่นผักถิ่มนะครับ ผักที่ผมมักมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่โชเฟอร์ไปแล้วครับผม พักกินข้าวแล้วครับ กินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง <coughs> ปั่นผักถิ่มเบิดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ปั่นถิ่มเบิดเลยครับ ตาเสียดายนะครับผม นี่นะครับผม นี่ก็ปั่นถิ่มเบิดเลยครับ อันนี้เป็นผักไอ้บรอกโคลีนะครับ บรอกโคลียังงามๆเลยนะครับ ปั่นถิ่มนะครับ ปั่นถิ่ม ใส่รถไถนะครับ ปั่นถิ่มเบิดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตั้งโอนะครับ เฒ่าแก่สั่งปั่นถิ่มเบิดนะครับ เบิดป่าเลยนะครับผม ปั่นถิ่ม นี่แม่นเบิดนะครับนี่ นะครับผม แล้วก็ปั่นถิ่มอีกนะครับนี่ อันนี้หอมนะครับ จักหน่อยก็ปั่นถิ่มเบิดนะครับ รถไถมาถ่าแล้วครับ นี่นะครับ โชเฟอร์เขาไปปั่น ปั่นถิ่มเบิดแล้วครับนั่น แม่นเบิดนะครับ พี่น้องครับ ปั่นถิ่มเบิดนะครับ ผักล้วนๆนะคือขายบ่ได้แล้ว สิพักแปลงแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งผักมันแก่นะครับผม <laughs> ตอนนี้พักเที่ยงกินข้าวนะครับผม ลูกอีสานกลับมานี่ละ ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ โอ้ ตาเสียดายนะครับ คันบ้านเฮาก็ถ่าย บ้านเฮาก็ขายได้หลายนะครับผม แม่นเบิดนะครับ เพราะว่าเฒ่าแก่เขาสิพักแปลงนะครับ เขาสิพักแปลงเตรียมปลูกสะตอปีหน้านะครับผม <coughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักเบรกนะครับ ผมจึงมาถ่ายคลิปนะครับ ในระหว่างทำงานผมบ่ถ่ายนะครับ อู้ ถิ่มเบิดนะครับ คันบ้านเฮาก็ยังขายได้นะครับ แต่ว่าอยู่นี่เฒ่าแก่เขาสิ ต้นมันแก่แล้วครับ ขายบ่ได้ ปั่นถิ่มนะครับ ปั่นถิ่มเบิดเลยครับ พาไปเบิ่งหอม ต้นหอมนะครับ ต้นหอม หอมบัวนะครับผม นี่นะครับ ปั่นถิ่มเบิดนะครับ ปั่นถิ่มเบิดเลยครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ นะครับ เขตกาดิมานะครับ ไอ้บาลาไบโยซีนะครับผม ก็สามารถมาเอาได้นะครับ ก่อนที่เขาจะปั่นนะครับผม จักหน่อยเดี๋ยวก็เบิดแล้วครับ นี่นะครับ ปั่นถิ่มเบิดนะครับ นี่ยังงามๆ นะครับผม เฒ่าแก่สั่งปั่นถิ่มเบิดนะครับผม <coughs> พวกผมก็พากันถอนไปแล้วครับ เช้านี้ นี่นะครับ ยังงามๆ นะครับ กินได้นะครับ ไม่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้านะครับผม ปั่นถิ่ม ปั่นถิ่มนะครับ เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นสิย้ายแปลงไปปลูกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ย้ายแปลงไปปลูกอีกฝั่งหนึ่ง ก็สิปั่นถิ่มเบิดเลยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นตั้งโอนะครับ นี่ ปั่นถิ่มเบิดคือกันนะครับ เก็บขายบ่ทัน แก่ก่อน และอีกอย่างหนึ่งเฒ่าแก่ก็สิพักแปลงนะครับ <coughs> นี่ทางนี้ก็เป็นไถนะครับ ไถตากหน้าดินไว้นะครับ ไถตากหน้าดินไว้ พอเขาไถตากหน้าดินไว้ ปีนี้ก็สิปลูกสะตอฝั่งนี้นะครับ ปลูกสะตอฝั่งนี้ นี่นะครับ ปั่นออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ปั่นออกมาแล้วก็รื้อสายยางนะครับ ปั่นออกมาแล้วก็รื้อสายยางออกนะครับ เก็บสายยาง แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะมาปั่น มาปั่น มาไถก่อนนะครับ ไถแล้วก็อีกโรตารี่ใส่อีกรอบหนึ่งนะครับผม พรวนดินไว้นะครับ ปั่นถิ่มเบิด พ่อแม่พี่น้องครับ เบิ่งนะครับ เสียดายบ่ครับ นี่ อู้ นะครับ นะครับผม มาเด้อครับผม แรงงานไทยผู้ใดอยู่ใกล้ๆ นะครับ เขตกาดิมาโซลานนะครับ มาเอานะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เบิ่งต้นนะครับ เบิ่งหอมก่อนนะครับ ยืนต้นนะครับ ดีนะครับ เบิ่งต้นครับพ่อแม่พี่น้องครับ เบิ่งต้นมัน <laughs> ประมาณเมตร 20 นะครับ ความสูง เบิ่งทีละครับ มาตรฐานนะครับผม แต่เสียดายเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับผม เฒ่าแก่ เพราะอยู่นี่ปลูกคราวเดียวก็ใหญ่นะครับผม ปลูกคราวเดียวก็ใหญ่ หลังจากนี้ลูกอีสานก็ต้องขอไปกินรับประทานอาหารนะครับผม <laughs> นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องแรงงานไทย การกินข้าวนะครับ พักกินข้าว พักกินข้าว 30 นาทีนะครับผม
มากินข้าว
ฮะ
มากินข้าว
กินอยู่ กินอยู่ โอ้ แซ่บบ่พี่ ครับผม
มากินข้าว
หืม
ข้าวระเบ้อ เอาหมู่ผู้หนึ่ง
อี ตะเปียกบ่
ไปทางไหน
อิหยังนี่ บ่กินกับเขา
ฮะ
บ่ เขาเจ้าบ่ให้กินนำแหม
ว้าย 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 นี่แหละครับผม
เขาเป่าเลยแหม
วิถีชีวิตนะครับ ของแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ นอนกลางดินกินกลางทราย
หมู่ได้จำตอนนำ